ครับต่อไปก็เป็นส่วนของการสาธิตวิธีการใช้งานเว็บแอปพลิเคชันของ Project Logo Identification นะครับ ซึ่งตัวเว็บแอปพลิเคชันของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนของ Logo Management แล้วก็ ส่วนของ Logo Prediction ครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการทำ Logo Management เนี่ยเราต้องทำการอัปโหลดรูปภาพเข้าไปในระบบก่อนครับ ซึ่งก็จะทำการเลือกรูป เข้าไป ครับแล้วก็ทำการกด Save ครับ ครับรูปที่ทำการอัปโหลดเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วครับ โดยจะมีตัว toast เอ่อขึ้นบอกขวาบนว่าเอ่อรูปเนี่ยทำการอัปโหลดเสร็จสิ้นแล้วครับ ครับต่อไปก็เป็นส่วนของเอ่อ feature class ครับ ซึ่งจะเป็นส่วนของการที่เราจะเพิ่ม คลาสหรือว่าแบรนด์ ของเราเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อบอกว่าในระบบของเราเนี่ยมีแบรนด์หรือว่าคลาสไหนอยู่บ้างครับ อย่างตัวอย่างผมจะเพิ่มเป็นคลาส Pepsi เข้าไปครับ แล้วก็สามารถเพิ่มแล้วก็ลดลบได้ครับ เพิ่มเป็น เซเว่น ก็ลบได้ครับ อันนี้ก็ในระบบก็จะ บันทึกว่ามีอยู่สองคลาส ครับ ครับต่อไปก็เป็นฟีเจอร์ annotate นะครับ หรือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ใช้สำหรับการระบุ โลโก้บนรูปภาพนะครับ เพื่อจะ ทำการ export ไปเป็น dataset ต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็ ก่อนที่เราจะทำการทำ annotate ได้เนี่ย เราต้องทำการเลือกรูปภาพครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนู drawing แล้วก็ทำการตีบริเวณที่มีโลโก้ อยู่บนภาพนะครับ โดยจะมีคลาส ให้เลือกครับว่าเราจะเลือกเป็นคลาสไหน อย่างอันนี้เป็นคลาส ยู บี เอส ก็จะทำการเซฟ ครับ หลังจากทำการเซฟเนี่ย เราก็ทำการกด apply ครับ คราวนี้นะรูปที่เราทำการตีนะก็จะอยู่ในระบบ ครับ ซึ่ง เอ่อถ้าสมมุติว่ามันมีโลโก้ หลายอันเนี่ยใน ในรูปภาพมากๆเนี่ยเราก็ยังมีเอ่อ ฟีเจอร์ default label นะ ซึ่งเราสามารถ เลือกตรงส่วนนี้ เลือกเปิดใช้งานก่อนครับ แล้วก็ทำการเลือก เอ่อแบรนด์ที่เราจะทำการตีนะครับ คราวนี้พอเรา เอ่อทำการ drawing เนี่ย หรือว่าตีกรอบเนี่ย จะถูกทำการเพิ่มเป็นคลาสที่ถูกตั้งเป็น default label ไว้ครับ แล้วก็ทำการกด apply เพื่อเพิ่มเข้าสู่ระบบครับ ครับ ต่อไปก็เป็นฟีเจอร์ augmentation ครับ หรือว่าเป็นการเอ่อเพิ่มความหลากหลายให้ เอ่อตัว dataset ของเรานะครับ ซึ่งเราจะสามารถทำการ เลือกรูปเพื่อ นำมาแสดงเป็นรูปตัวอย่าง ที่หลังจากที่เราเพิ่ม augment method เข้าไปนะครับ ลักษณะของภาพจะออกมาประมาณไหน ประมาณนี้ครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกภาพที่จะดูได้ครับ โดย augment method เนี่ยก็จะมีดังนี้ครับ ก็คือ rotate flip noise scaling brightness saturation แล้วก็ contrast ครับ ซึ่งจะสามารถปรับได้ผ่าน slider หรือว่าตรง slide bar ตรงนี้ได้ครับ หลังจากที่เราเราทำการเลือกช่วง range แล้วนะครับ เราก็ทำการ apply ครับตัว augment method ที่ถูก apply นะครับก็จะอยู่ส่วนของ collapse ครับ เนี่ยตรงนี้ก็เพิ่มเป็น noise เป็น paper noise เข้าไปครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับจะถูกนำไปใช้ในส่วน dataset ต่อไปครับ ครับต่อไปก็เป็นส่วนของเอ่อ dataset feature นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนที่เราจะทำการ export dataset เพื่อใช้ในการ train model ต่อไปครับ ส่วนแรกเลยก็จะเป็นตัว source image ครับ ซึ่งจะเป็นส่วนที่จะระบุว่าในระบบของเราเนี่ยมีรูปภาพ แล้วก็มีจำนวนคลาสอยู่เท่าไหร่ครับ ส่วนต่อไปก็คือ train test split ซึ่งจะเป็นการ split ซึ่งจะเป็นการเลือกว่าเราจะทำการ split ตัวข้อมูลของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่บ้างครับ ก็คือจะเป็น train set validate set แล้วก็ test set ครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น สาม หนึ่ง หนึ่ง ครับ โดยสามารถเลือกได้ผ่าน slider ตรงนี้ครับ ครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของ augmentation options นะครับ ก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะทำการนำ augmentation ที่เราทำการเซตไว้เนี่ย ถูกนำไปใช้ในการ export หรือเปล่าครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเปิดไว้แล้วก็ทำการ create ครับ หลังจากกด create เนี่ยครับ ตัวตัว dataset ของเรานะก็จะถูกดาวน์โหลดมาส่วนนี้ครับ ก็จะแบ่งเป็น validate train แล้วก็ test ครับ รูปภาพก็จะมีประมาณนี้ครับ โดยรูปภาพที่ทำการ augmentation นะครับ จะมีระบุไว้ต่อจากชื่อรูปภาพครับ <coughs> แล้วตัว dataset ของเราเนี่ยก็จะมีตัว YOLO dataset format ไว้ครับ เพื่อใช้สำหรับนำไปใช้ในการ train YOLO ต่อไปครับ จะมีดังจะมีดังนี้ครับ ครับต่อไปก็เป็นส่วนของการทำ logo prediction นะครับ หรือว่า feature run ของ web application เรานะครับเอ่อซึ่งตรงส่วนนี้ครับ จะแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ ก็คือ upload image แล้วก็ scrape image ครับ โดยการเอ่อ upload image เข้าไปนะครับ จะเป็นส่วนของการที่เรา upload image เพื่อให้โมเดลของเราทำการ predict นะครับ โดยเราสามารถทำการเลือกโมเดลที่จะใช้ในการ predict ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ prediction เฮ้ย detection model นะครับคือ YOLO วี แปด YOLO วี สิบ แล้วก็ อาร์ ที เอ็น อาร์ ครับ แล้วก็สามารถเลือก classification model ก็คือมี EfficientNet ConvNeXt MobileNet แล้วก็ Custom ได้ครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น YOLO วี แปด แล้วก็ตัว Custom แล้วทำการอัปโหลด Image เข้าไปนะ เพื่อทำการ predict แล้วก็ทำการกด create เพื่อทำการให้โมเดลของเรา predict ครับ ครับ ซึ่งหลังจากทำการ predict เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีตัว toast ขึ้นขวาบนบอกว่าทำการ predict เสร็จสิ้นครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วน result หรือว่าส่วนที่ทำการแสดงผลที่โมเดลทำการ predict ออกมาได้ครับ ซึ่งซึ่งเราสามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ เพื่อดาวน์โหลดออกมาเป็นรูปภาพที่โมเดลทำการทำการ predict ออกมาได้ครับ ครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของการทำ scrap image นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ scrap image เนี่ย เราจะทำการ scrap รูปภาพมาจาก x dot com นะครับ แล้วก็จะนำรูปภาพนั้นเนี่ย มาทำการ predict ผ่านโมเดลของเรานะครับ ซึ่งเราทำสามารถทำการเลือกตัวโมเดลทั้ง detection แล้วก็ classification ได้เหมือนกันครับ เหมือนกับฟีเจอร์ upload image ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น input ให้เราใส่นะครับ ซึ่งก็คือ keyword ตรงนี้สมมติใส่เป็น Pepsi แล้วก็ทำการเลือกวันที่จะทำการ scrap ครับนี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ครับ แล้วก็ทำการ start scraping หลังจากทำการ scrap เสร็จแล้วนะครับ จะมีรูปภาพที่ถูกทำการ scrap มานะครับ แล้วก็ predict ผ่านโมเดลมาแสดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เอามาจาก x dot com ครับ ก็จะมีบางรูปที่สามารถ predict ได้ถูกต้อง แล้วก็มีบางแบรนด์ที่ทำการ predict ผิดเหมือนกันครับ